1 เดือนต่อมา
ไฮแฮร์รี่ มาแวะเยี่ยมบ้านใหม่เป็นไงบ้าง เออ สนุกดีนะ ถ้าได้เจอหน้าเก่างี้ ยิ้มอะไรนะ นายเพิ่งโดนข้อหาฆาตกรรมเกวนสเตซี่ตายยังจะมา happy อีกเหรอ ฉันรู้สึก เบิกบานนะ ที่เห็นว่าทุกคนตกใจอะไรแรงใจ แต่คิดซะว่าเป็นบททดสอบชีวิต บททดสอบ การเอาชีวิตคนอื่นไม่ใช่เกม นายบ้าหรือไง อาจจะ แต่ก็ดีนะ ได้เห็นว่ามิตรภาพมันมีค่ามากแค่เห็นไปถึงขีดสุดเลย มิตรภาพ นายลืมไปแล้ว หรือไงว่า เกวนก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกัน แน่ละ ฉันก็เคยสนิทกับเธอ แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเมื่อเจอความจริงบางอย่าง ความจริง หรือตัวตนที่แท้จริงของนายอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง แล้วนายล่ะให้ยังยืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร ฉันมาเพราะว่าไม่อยากปล่อยนายจมกับความมืดฮาร์รี่ฉันดึงนายกลับมา แม้นายจะยิ้มชั่วร้ายแค่ไหนก็ตาม